ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเมืองการ หมักไก่นะครับ ตกแต่งไก่ วันนี้ไก่ผมเทียดนี่จะหมักอยู่นี่11โล นะครับมาเมืองว่าเขาสิแต่งจังไดมันจึงสิทอดง่าย นะครับ ครับ วันนี้น่องที่สะโพกนะครับ พอปกติถ้าเขาทอดเรื่อยนี่มันสิสุกยาก เขาก็แต่งนี่ครับ จิ้มปลายมีดลงเลยนี่ ข้างๆกระดูกนี่ครับ นี่ นี่ ข้างกระดูกเห็นบ่ครับ มันสิลงไปข้างกระดูกเลย วันนี้หันไม้มาทั้งพี่ นี่ กรีดมีดมาเลยครับ ฝั่งนี้คือกัน เฮ็ดทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ มันที่มีเอ็นของมันอยู่ครับตัดให้ขาดเลย นี่เอ็นมันครับ ตัดให้ขาด ครับ ตัดดึงเข้ามาให้ฮอดพี่ เวลาเราหมัก เครื่องปรุงก็จะเข้าในเนื้อไก่แล้วก็เราก็ทอดง่ายครับทอดสุกง่ายใช้เวลาบ่โดน อันนี้ตัวนี้คือกัน อันนี้น่องน้อย น่องน้อยเขาก็จิ้มปลายมีดเข้าไปเลยครับ ตัดให้ขาดเลย เวลาเราทอด มันก็สุกง่ายแล้วก็บ่หดน้ำครับ เมืองสะโพก น่องที่สะโพกไหมเนาะจิ้มมีดลงไปเลยครับข้างกระดูก จิ้มไปเลยครับข้างกระดูก นี่เหมือนกัน ดึงยาวเลยครับ มันที่มีเอ็นอยู่หมองนี้เขาก็ตัดให้ขาดเลยเอ็นมัน พอเวลาเขาทอด ถ้าเขาบ่ตัดเอ็นให้มันขาดเลย เวลาเขาทอดปุ๊บ เอ็นมันก็จะหดมันก็จะดึงหย่อเขาจังซี่ครับ ดึงไก่เห็นไก่หย่อเขาจังซี่เห็นมันสุกยาก มันต้องตัดเอ็นให้ขาดน้ำ แบออกครับสุกง่ายเวลาหมักอะ เวลาหมักน้ำหมักมันก็เข้าในเนื้อ บ่แม่นว่ามันแซ่บแต่ในหนังแต่หนังมัน ให้มันแซ่บเนื้อมันก็แซ่บน้ำครับให้มันนัวฮอดเนื้อน้ำ เหมือนกันครับตามมือ ลงเลยครับ ดึงข้างๆกระดูกนะครับนี่เอ็นมันตัดให้ขาดครับ กลับด้าน แบบนี้ครับ ไก่สุกง่ายเอาเนื้อน้ำ ระวังมีดด้วยครับ ต้องค่อยๆเฮ็ด ระวังมีดบาดมือ นี่เอ็นตัดให้ขาดเลยครับ นี่ เห็นบ่ครับ ตัดไปหอดกระดูกอ่อนมัน เทียบข้างๆเอ็นช่วงนี้ตัดให้ขาด โอเค ครับ เนี่ยน่องติดสะโพกผมขาย20 บาทเด้ บ่ได้ขายแพงเลยครับ ขาย20 บาท เดี๋ยวลูกค้าก็ว่าโอ้ย ไก่ตอนใหญ่เพิ่นขาย20 บาทเอากำไรใส่ มันก็ได้อยู่ครับกำไรได้บ่หลายดอก แต่ว่าเฮาก็อยู่ได้ ลูกค้าพอใจเฮาอยู่ได้ก็ว่าโอเค ทั้งสองฝ่าย เศรษฐกิจแนวนี้ขายของแพงกัน บ่ดี นักนี่น่องติดสะโพกตัวหนึ่ง3 ขีดพุ่นเลยครับ20 บาท3 ขีด เนื้อมันหลาย ถือเอาเนี่ย ว่าจะผัดกะเพรากินก็ได้ครับ ถือออก เฮาแล่ไก่เรียบร้อยเนาะครับเฮาก็สิหมักบัด นี่ไก่11 โลนะครับ ไก่11 โล ผมใส่ เกลือนี่ 2 ช้อน 3 ช้อนชา ไก่11 โล ผงหมักไก่ ผงหมัก รสไก่นะครับ ประมาณ2 ขีดครับผม11 โลนี่ ครับ หอมเขียด สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยครับมันคือน้ำเปล่าเฮานี่แหละน้ำกินเฮานี่แหละครับ เป็นหยังว่าจึงใส่น้ำ เพราะน้ำนี่สิไป ละลายเครื่องปรุงละลายเกลือ ให้มันเข้าในเนื้อไก่มันก็ซึมเข้าไปในเนื้อไก่ ครับ แล้วก็คนครับ คน ไปเรื่อยๆ ลองคน เมื่อนะครับก็ล้างสะอาดแล้วนะครับมันจะคน มันจังว่า <laughs> มีเชื้อโรคไว้ให้ลูกค้าเขากินดิ คนไปเรื่อยครับ ให้มันทั่วถึงให้มันนัวทั่วๆกัน เขาก็มักไว้นี่ คืนหนึ่งครับ มื้อเช้าเขาก็มาทอด เครื่องปรุงมันเข้าน้ำเข้าเนื้อพอดีนัวพอดี แซ่บหวานหอมกรอบอร่อยครับ ถ้าบ่เชื่อก็มาลองกินเบิ่งเด้อครับ ผมขายอยู่หน้าบ้านนะ อยู่บนเด้อครับ อยู่ซอยภาษีเจริญ ครับ เอาเข้ากันแล้ว เขาก็มักทิ้งไว้เอาเข้าใส่ตู้เย็นไว้ครับ มักไว้คืนหนึ่ง มื้อเช้าเขาก็มาทอดบัดนี้ คลิปนี้ก็แค่นี้ก็เด้อครับ เป็นการหมักไก่ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเบิ่ง การใส่แป้ง แล้วก็การทอดไก่เขาที่ทอดเขาสิใส่ไฟแห้งส่ำใด ใส่ไฟอ่อนส่ำใด โปรดติดตามนะครับสวัสดีครับ